โอเค สวัสดีครับ ต่อไปนะครับ วิดีโอตัวนี้จะเป็นวิดีโอนะครับ สอนเกี่ยวกับการสร้างโมเดล3มิติในลักษณะของการเลียนแบบ วัตถุหรือเลียนแบบสินค้านะครับนะจากของจริงนะครับ วันนี้ครูจะสอนเราสร้างแก้ว YETI 1ใบเริ่มจากสิ่งของเครื่องใช้ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยที่อยู่อาศัยนะบ้านหลังน้อย1หลังนะครับ ขั้นตอนเป็นอย่างไรนะครับ เหมือนเดิมนะ เราจะมาเริ่มดูกันในวันนี้ โอเค อย่างแรกนะครับ จะเริ่มจากของง่ายๆ แล้วก็คุ้นตาก่อนนะ นั่นก็คือแก้ว YETI นะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้ทุกคนปรับมุมกล้องไปเช่นเดิมครับ นี่ ปรับมุมกล้องไปด้านบนนะ ไม่เห็นท้องฟ้านะ แก้ว YETI เป็นทรงกระบอกทรงกลมนะครับ เราก็ไปเลือกที่รูปทรงกลมนะครับ รูปทรงกลมนี่เพื่อทำการขึ้นรูปแก้วก่อนนะ เช่นเดิมวันนี้ครับ แก้วจะใบใหญ่หน่อยนะ เราจะยังไม่มีการใช้ไม้บรรทัด ยังไม่ใช้สเกลใดๆทั้งสิ้น นี่สร้างเป็นวงกลมฐานแก้วไปเลย จากนั้นครับ ให้เราทำการซูมเข้าไปเล็กน้อยนะ เพื่อทำการสร้างตัวแก้วให้มีมิติที่เป็นรูปทรงนะครับ มีความเป็นทรงกระบอกขึ้นมามากขึ้นนะ โดยการใช้เครื่องมือ push and pull เหมือนเดิมครับ ทำการดึงฐานแก้วขึ้นมา นี่ ประมาณระดับนี้นะครับ แก้ว YETI นะครับ มันจะมีประมาณ3ช่วงโค้งนะ3ตอนนี่ตอนแรกมันจะมีความสูงประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะเห็นว่าวงกลมเนี้ยมันเป็นทรงกลมแบบเท่ากันทั้งบนและล่าง แต่แก้ว YETI มันจะมีลักษณะด้านบนบานออก เราก็ต้องจำลองให้ด้านบนบานออกด้วยเช่นกันนะครับ วิธีการก็คือให้เราเนี่ยไปเลือกที่เครื่องมือ Tool ครับ อยู่ด้านบนนะ จากนั้นทำการเลื่อนหาเครื่องมือสเกล นี่นะสเกลอยู่ตรงนี้นะครับ คลิกที่สเกล จากนั้นเนี่ยเอาเมาส์มาคลิก1ทีที่พื้นที่วงกลมด้านบนครับ คลิก1ทีเป๊ะ มันจะมีสี่เหลี่ยมสีเหลืองขึ้นมาล้อมวงกลมไว้ พร้อมกับจุดสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ รอบด้านเลย วิธีการยืดขยายนะครับ ให้เราทำการคลิกจากตรงมุมนะ อย่าไปคลิกด้านข้างนะครับ ให้คลิกจากตรงมุมนี้เท่านั้น คลิกค้างไว้เลยครับ คลิกค้างไว้เลย แล้วกดปุ่ม Ctrl ที่แป้นพิมพ์ค้างไว้ครับ CTRL จะอยู่ตรงบริเวณมุมของคีย์บอร์ดนะครับ กด Ctrl ค้างไว้ แล้วเลื่อนเมาส์ยืดด้านบนออก นี่ สังเกตครับ ถ้ากด Ctrl ค้างไว้ มันจะยืดออกเท่ากันทุกด้าน แต่ถ้าครูไม่กด Ctrl มันจะเบี้ยวครับ นี่ มันจะเบี้ยว มันจะยืดออกเฉพาะฝั่งที่เราลากเมาส์นะ เพราะฉะนั้นกด Ctrl ค้างไว้ครับ ฐานแก้ว YETI ก็ไม่ต้องบานออกเยอะมาก บานประมาณแค่นี้ก็พอ นี่นะครับปล่อยเมาส์ปุ๊บเราก็จะได้ฐานแก้ว YETI ที่ด้านบนบานออกเล็กน้อยนะแก้ว YETI ตอนที่2ครับเราก็ใช้ step เดิมเลยก็คือไปคลิกที่ push and pull แล้วก็ทำการดึงมันขึ้นตอนที่2ของแก้ว YETI ไม่ต้องดึงขึ้นสูงมากนะครับไม่ต้องดึงสูงมากแค่นี้ก็พอนะดึงแค่นี้ก็พอ จากนั้นเราก็จะทำให้ด้านบนบานออกเหมือนเดิมโดยการวนไปใช้เครื่องมือแบบเดิมครับไปที่ Tool เลือกที่ Scale นะ แล้วก็เอาเมาส์คลิกด้านบนวงกลม1ที จากนั้นก็กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้คลิกขยายที่มุมนะครับนี่ขยายปื๊ดให้มันบานออกเท่ากันทุกด้านแบบนี้ นี่ก็จะเป็นตอนที่2ของแก้ว YETI นะแก้ว YETI ตอนที่3ก็จะวนทำเหมือนเดิมครับนะวนทำเหมือนเดิมก็คือไปใช้ push and pull นี่ดึงขึ้นให้สูงนะครับแล้วก็ไปเลือกที่เครื่องมือ Tool นะครับไปเลือกที่เครื่องมือ Tool แล้วก็เลื่อนมาหา Scale เช่นเดิม แล้วเราก็ทำการคลิกที่ด้านบน1ทีนะครับกด Ctrl ค้างไว้ขยายด้านบนให้บานออก นี่ก็จะมีลักษณะบานออกตั้งแต่ก้นแก้วไปจนถึงด้านบนของแก้วแล้วนะครับลักษณะด้านข้างจะเหมือนกับแก้ว YETI นะครับที่เรารู้จักคุ้นตากันแต่ด้านบนยังไม่เหมือนนะครับด้านบนยังเป็นผิวเรียบๆเราจะต้องไปจำลองฝาแก้ว YETI ด้วย วิธีการนะครับให้เราทำการปรับมุมกล้องนะปรับมุมกล้องก่อนนะครับเปลี่ยนมุมกล้องจากด้านข้างให้เป็นด้านบนแบบนี้เลย แล้วไปใช้เครื่องมือ offset นะครับ offset จะอยู่ข้างๆ push and pull นี่แหละเครื่องมือ offset นะครับการทำงานของมันก็คือมันจะทำการสร้างรูปทรงขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะครับต่อจากเค้าโครงหรือต่อจากรูปทรงที่เราเนี่ยได้ทำค้างเอาไว้นะให้เราคลิกค้างไปเลยครับแล้วค่อยๆเลื่อนเมาส์ จะเห็นว่า หลังจากเราคลิกค้างแล้วเลื่อนเมาส์เนี่ยมันจะมีวงกลมล้อเลียนนะครับวงกลมซ้อนขึ้นมาอีกหนึ่งวงแบบนี้นะแก้ว YETI ขอบปากแก้วก็หนาประมาณสักเท่านี้ก็พอ หนาประมาณสักเท่านี้ก็พอนะครับต่อไปให้เราทำการจำลองฝาเปิดปิดเพื่อเสียบหลอดแก้วด้วยนะเอาให้สมจริงเลยครับแล้วงานจะสวยโดยการไปเลือกที่สี่เหลี่ยมครับ แล้วทำการวาดสี่เหลี่ยมไปที่ด้านบนของแก้วแบบนี้นะครับสี่เหลี่ยมนะครับอาจจะเบี้ยวหรืออาจจะไม่ตรงนะครับไม่เป็นไรวาดไปก่อนนะวาดไปก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นครูจะจำลองการวาดสี่เหลี่ยมที่เบี้ยวแล้วกันนะครับสี่เหลี่ยมไม่ตรง แบบนี้อ้าวฝาแก้ว YETI จริงๆมันจะต้องอยู่ตรงกลางนะครับแต่ครูวาดเบี้ยวนะไม่เป็นไรครับอย่างที่บอกเราซ่อมมันทีหลังได้พอเราทำการจำลองตัวฝาไปเรียบร้อยนะครับให้เราทำการเปลี่ยนมุมกล้องครับ จากด้านบนมาเป็นด้านข้างแบบนี้นะ มาเป็นด้านข้างนะครับแล้วใช้เครื่องมือ push and pull ในการดันพื้นที่วงกลมด้านในลงไปตรงนี้นะครับถึงจุดนี้บางคนเนี่ยคอมบางเครื่องอาจจะเกิดบั๊กอย่างเช่นเราเนี่ยนะเอาเมาส์ไปคลิกวงกลมตรงกลางแต่พอเลื่อนลงปั๊บฝาแก้วเลื่อนลงแทนครับไอ้ตรงกลางมันไม่ยอมเลื่อนลงนะวิธีการแก้ไขนะครับก็ง่ายๆครับให้เราเอาเมาส์เนี่ยไปคลิกที่ลูกศรสีดำ เนี่ยนะลูกศรสีดำจากนั้นถ้าเราต้องการที่จะเลือกพื้นที่ไหนก็เอาลูกศรสีดำไปคลิกพื้นที่นั้นๆได้เลยนะอย่างเช่นเราต้องการวงกลมด้านในเราก็เอาลูกศรสีดำไปคลิกหนึ่งทีที่วงกลมด้านในครับแล้วมันจะเลือกให้เราเองนี่เห็นไหมมันเลือกแล้วนะครับและต่อจากนั้นเราก็จะสามารถใช้ push and pull ดันฝั่งนี้ลงไปได้เลยนี่มันก็จะดูมีมิติเหมือนฝาแก้ว YETI ขึ้นมาแล้วนะครับดูมีความสมจริงละนะทีนี้มาถึงตัวฝาที่ครูแกล้งวาดไม่ตรงนะครับวิธีการซ่อมก็ง่ายๆครับใช้เครื่องมือเดิมเลย push and pull ครับนะดูซิว่าตรงไหนมันเบี้ยว ฝาแก้วมันเบี้ยวไปฝั่งนึง เราก็ดึงมันมาครับนี่ปึ๊บดึงมันมาเลยเพื่อให้ทั้งสองฝั่งมันมีขนาดเท่ากันครับนี่มองด้านบนมันก็จะอยู่ตรงกลาง balance เลยนะด้วยการใช้เครื่องมือ push and pull นี่แหละปรับลงปรับทรงปรับขนาดมันได้นะครับสั้นไปยาวไปก็ปรับได้ ต่อไปจะเป็นการสร้างหลอดครับซึ่งบอกเลยง่ายมากนะ เลือกที่วงกลม นี่ แล้วก็เอาวงกลมเนี่ยนะไปวาดบนสี่เหลี่ยมที่เราสร้างเอาไว้เมื่อกี้เนี่ยวาดไปเลยครับ นี่ได้วงกลมหนึ่งครั้งนะต่อไปเราก็ดึงมันขึ้นด้วยเครื่องมือ push and pull ครับ นะดึงมันขึ้นเลยครับปึ๊บ นี่เพียงเท่านี้เราก็จะได้หลอดแก้วชาไข่มุกละอันเบิ่มเทิมเลยนะเราอยากจะได้หลอดเล็กหรือหลอดใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับปริมาตรวงกลมที่เราต้องการจะวาดนะถ้าอยากจะได้หลอดเล็กๆดูไม่ใหญ่เกินไปเราก็แค่ไปวาดวงกลมเล็กๆพอนะครับไม่ต้องใหญ่มากนะวาดวงกลมเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากเนี่ยเราก็จะได้เป็นตัวหลอดที่สูงขึ้นมาแบบนี้ละ เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับแก้ว YETI ของเรานะต่อไปต่อจากสิ่งของเครื่องใช้จะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับสร้างบ้านให้เจ๊คนนี้อยู่กันนะบ้านหนึ่งหลังนะสำหรับอยู่หนึ่งคนนะครับพื้นที่ด้านข้างของแก้วยังว่างอยู่นะเราจะเริ่มต้นจากการสร้างที่ดินหนึ่งผืนเพื่อปลูกบ้านก่อน ไม่เริ่มจากบ้านนะครับเริ่มจากการสร้างที่ดินก่อนครับให้ทุกคนไปเลือกที่สี่เหลี่ยม rectangle เหมือนเดิมนะแล้วทำการวาดพื้นที่สี่เหลี่ยมลงไป1ชิ้นครับ สี่เหลี่ยมชิ้นนี้จะเล็กจะใหญ่อยู่ที่เรากำหนดได้เลยว่าอยากจะให้ที่ดินบ้านของเรากว้างแค่ไหนนะบ้านเดียวอยู่คนเดียวนะครับครูสร้างให้ที่ดินกว้างแค่นี้ก็พอก็เป็นสี่เหลี่ยมแนวนอนตามปกติ จากนั้นนะครับให้เราไปเริ่มต้นการทำที่ดินให้สูงขึ้นนะดีดที่ดินให้สูงขึ้นครับโดยการใช้เครื่องมือ push and pull นะในการดันที่ดินให้สูงขึ้นเล็กน้อยครับไม่ต้องสูงเยอะมากนะสูงขึ้นแค่นี้ก็พอนี่หนีน้ำท่วมนะหนีน้ำขังนะครับต่อไป ให้เราทำการจองพื้นที่สำหรับสร้างตัวบ้านครับนะสร้างตัวบ้านนะครับเราจะเริ่มจากการคลิกที่ Orbit แล้วหมุนมุมกล้องขึ้นด้านบน แบบนี้ ตัวบ้านส่วนใหญ่ก็สี่เหลี่ยมนี่แหละครับเราก็ใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะในการสร้างเป็นตัวบ้านนะครับนี่ตัวบ้านเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเราก็สร้างบ้านแบบใกล้ๆชิดมุมสักมุมหนึ่งนี่ประมาณนี้เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับซ้อนอีกหนึ่งชิ้นสี่เหลี่ยมชิ้นนี้คืออะไรนะครับมันคือพื้นที่ที่เราจะสร้างบ้านนี่แหละนะต่อไปเราก็ใช้ Orbit ครับเปลี่ยนมุมกล้องจากด้านบนเป็นด้านข้างนะพื้นที่ตัวบ้านนี้ทำยังไงกับมันสร้างให้มันมีมิติขึ้นมาด้วย push and pull ครับนี่ใช้บ่อยมาก push and pull นะ แล้วดันมันขึ้นครับนี่ดึงมันขึ้นสูงประมาณนี้ สี่เหลี่ยมตรงนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับที่รวมในส่วนของฝาบ้านแล้วก็รวมในส่วนของความสูงหลังคาด้วยนะ แต่หลังคาที่เราจะทำในวันนี้นะครับจะเป็นหลังคาสามเหลี่ยมเหมือนหลังคาบ้านหมาตามปกตินี่แหละนะครับวิธีการนะครับให้เราไปเลือกที่ดินสอ นี่ไปเลือกที่ดินสอนะครับจากนั้นซูมเข้าไปใกล้ๆที่บริเวณด้านหน้าของบ้านครับ ดินสอตรงนี้เราจะทำการสร้างเส้นของหลังคาครับโดยการคลิกไปเลยครับนี่ระยะเยื้องบนนิดนึงนะครับเยื้องบนนิดนึงนะแล้วก็คลิกจากฝั่งหนึ่ง ลากเส้นตรงไปหาอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ นี่บ้านมีสี่เหลี่ยมสี่ด้านแต่เส้นที่เราจะสร้างทำเส้นเดียวก็พอนะครับทำเส้นนี้เส้นเดียวก็พอนะต่อไปเราจะไปทำการสร้างให้มันเป็นสามเหลี่ยมหลังคานะครับโดยวิธีการก็คือ ให้เอาเมาส์ไปป้วนเปี้ยนที่กึ่งกลางของเส้นวงกลมตรงนี้นะครับโปรแกรมมันจะทำการล็อกตำแหน่งให้หากเจอจุดศูนย์กลางแล้วซึ่งบอกเลยครับถ้าเราสร้างหลังคาให้อยู่ตรงกึ่งกลางมันจะสวยงามนะเราก็ใช้เมาส์เลื่อนหานะครับนี่ปั๊บพอเจอปุ๊บมันจะเปลี่ยนจากสี่เหลี่ยมเป็นวงกลมสีฟ้า เราก็เอาเมาส์นะครับคลิกเลยครับ ลงไปหาฝั่งซ้ายนี่ แล้วก็คลิกลงไปหาฝั่งขวานี่ทั้งสองฝั่งก็จะเกิดเป็นสี่เหลี่ยมหลังคาบ้านแบบนี้ เกิดเป็นเค้าโครงหลังคาแล้วนะครับต่อไปให้เราทำการ ใช้เครื่องมือ push and pull นะครับใช้ push and pull ดันพื้นที่ด้านข้างของสามเหลี่ยมอันเนี้ยนะครับดันไปไหนดันไปหลังบ้านเลยครับ สังเกตเส้นสี่เหลี่ยมมันจะมีเส้นหลังบ้านอยู่นะเส้นหลังบ้านอยู่นะครับก็คือเส้นตรงเนี้ยให้เราลากเมาส์ไปแตะเส้นหลังบ้านเลยครับแตะ พอปล่อยเมาส์ปั๊บ มันจะหายไปเองนี่เหมือนเดิมนะครับเนี่ยดันเข้าไป แตะ ปุ๊บหายไปแล้วนะเราก็จะได้เป็นเค้าโครงของบ้านแต่ดูเหมือนโกดังมากกว่าเพราะว่าตัวผนังมันใหญ่พอๆกับหลังคาเลยนะบ้านที่ดีนะครับหลังคาไม่ควรที่จะชิดกับผนังเพราะเดี๋ยวฝนตกแล้วเกิดเป็นเชื้อรานะคิดไปไกลถึงโน่น วิธีการก็คือให้เราใช้เครื่องมืออันเดิมครับไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ นี่ push and pull ครับนะทำการใช้ push and pull ดันผนังบ้านนี่ที่มันยื่นออกมาติดชายคาเนี่ยให้ยุบเข้าไปเล็กน้อยครับ ทั้ง4ทิศเลยนะนี่ด้านนี้ดันเข้าไปละด้านนี้ก็ดันเข้าไป หมุนมุมกล้องด้วยนี่นะครับแล้วก็ดันเข้าไปทั้ง4ทิศ แล้วก็หมุนมุมกล้องไปหลังบ้าน ตรงหลังบ้านนี่แหละครับจะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ถ้าเราใช้ push and pull ดัน มันจะไปทั้งแถบเลยครับนะนั่นก็เพราะว่าหลังบ้านมันไม่มีเส้นตรงนี้นี่มันไม่มีเส้นตรงตรงนี้นั่นเองนะครับวิธีการก็แค่ไป วาดเส้นตรงเองด้วยดินสอซะเราก็เอาดินสอลากจากจุดนี้ไปหาจุดนี้ครับนี่ก็จะสร้างเส้นเองได้ละนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ push and pull ดันไปได้แล้วนี่เอา push and pull ดันไป ปุ๊บก็จะเกิดเป็นมิติที่เป็นเหมือนตัวบ้านมากยิ่งขึ้นนะมีชายคายื่นออกมามีฝาบ้านที่ยุบเข้าไปแบบนี้นะเค้าโครงของบ้านเริ่มมาแล้วครับทีนี้พอมาถึงจุดนี้นะครับหน้าบ้านนะบางคนอาจจะคิดว่าทำประตูเลยไหมไม่ครับเราจะสร้างให้มันมีมิติที่เรียกว่าระเบียงหน้าบ้านนะเริ่มต้นนะครับให้ทุกคนเลือกที่เครื่องมือ Orbit และหมุนมุมกล้องนะครับให้ตำแหน่งใกล้เคียงกับที่ครูโชว์อยู่ตอนนี้นั่นก็คือเห็นเป็นพื้นที่ส่วนหน้าบ้านแบบชัดๆเลยนะเราจะสร้างระเบียงหน้าบ้านไงเราก็ต้องหมุนมุมกล้องมาที่หน้าบ้านสังเกตครูซูมเมาส์มาใกล้มากนะครับจากนั้นให้เราทำการเลือกที่สี่เหลี่ยมครับ แล้วทำการวาดสี่เหลี่ยมไป1ชิ้นที่ตรงบริเวณพื้นที่หน้าบ้านตรงนี้นะครับเนี่ยดูก่อนนะครับหากใครยังมองไม่เห็นภาพเอาเมาส์ไปคลิกที่มุมตรงนี้นี่สังเกตนะครับครูเล็งให้เห็นถึงชายคาด้วยนะให้เห็นชายคาด้วยเพื่อที่เวลาครูคลิกเมาส์ครูจะได้เล็งตรงนี้ได้แม่นๆนะคลิกไปเลยครับที่มุมแล้วลากเป็นเส้นสี่เหลี่ยมลงมา นี่ ลากเป็นเส้นสี่เหลี่ยมลงมาเลยนะครับขยับเมาส์ช้าๆเราจะได้เห็นชัดๆพื้นที่สี่เหลี่ยมมีพื้นที่นะครับตีเป็น2ส่วนแล้วกันนะครับเราวาดสี่เหลี่ยมไปประมาณส่วนหนึ่ง นี่ สี่เหลี่ยมส่วนนี้เป็นพื้นที่สำหรับทำระเบียง พอเราทำการวาดพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ วิธีการทำระเบียงก็ง่ายๆครับ กลับมาที่เครื่องมือเดิมครับ push and pull นะเราใช้ push and pull เนี่ยดันอีพื้นที่ที่เราวาดเนี่ย เข้าไปข้างในเลย นี่ดันเข้าไปข้างในเลยครับ ไม่ต้องเยอะมากนะดันเข้าไปแค่ประมาณนี้พอ มันก็จะเกิดเป็นพื้นที่เป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับ แบบนี้ให้เราละ ถ้าเรารู้สึกว่าดันเข้าไปแล้วนะครับ พื้นที่ระเบียงมันสูงไป เดี๋ยวคนแก่จะเดินขึ้นลำบาก เราก็สามารถที่จะใช้ push and pull เนี่ยนะครับ ดันพื้นที่ของเนี้ยลงไปได้ปึ๊บนี่ ดันลงไปให้เตี้ยๆเลยนะครับ ขึ้นลงลำบากนะครับ เราก็ดันให้เตี้ยๆจะได้ขึ้นลงได้ง่ายนะ พิจารณาโดยรอบนะครับ เริ่มเป็นเค้าโครงของบ้านนะแต่ถ้าเราเป็นสถาปนิก เราจะรู้สึกประเมินได้ว่าพื้นที่หน้าบ้าน มันยังดูโล่งๆ และมันจะดูไม่แข็งแรงหากขาดเสาค้ำนี่เห็นไหมครับ มันขาดเสาค้ำไปนะเราก็ทำการวาดเสาง่ายๆครับ โดยสร้างไปเลยครับ วงกลมก็ได้หรือสี่เหลี่ยมก็ได้อ่ะครูสร้างวงกลมแล้วกันปึ๊บนี่ สร้างวงกลม1แผ่นที่พื้น จากนั้นครับเราก็ใช้ push and pull นะใช้ push and pull ครับ ดึงวงกลมตรงนี้ขึ้นมา นี่ดึงมันขึ้นมาเลยครับ ดึงไปเรื่อยๆ จนมันไปจุ่มที่หลังคา เราก็จะได้เสาค้ำหน้าบ้านแบบง่ายๆละแค่นี้เองนะครับ แค่นี้เองนะ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นการทำมิติตัวบ้านให้มีประตูและหน้าต่าง ซึ่งก็ไม่ได้ทำยากเลยครับนะประตูทำง่ายมากครับ ประตูเป็นสี่เหลี่ยม เราก็สร้างสี่เหลี่ยม นี่วาดไปปึ๊บ นะครับ วาดสี่เหลี่ยมเสร็จใช้เครื่องมือ push and pull นี่ ดันเข้าไปเล็กน้อยครับนะย้ำว่าเล็กน้อยนะครับปึ๊บแค่นี้พอนะไม่ต้องดันเยอะนี่ไม่ต้องดันเยอะนะครับ เสร็จละประตู นะมีมิติดันเข้าไปด้วย ส่วนหน้าต่างนะครับทำเหมือนประตูเลยนะทำเหมือนประตูเลยก็คือไปใช้สี่เหลี่ยมนี่แหละ วาดหน้าต่างเลยครับปั๊บ นี่แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ สร้างมิติให้หน้าต่างโดยใช้ push and pull ดันเข้าไปเล็กน้อยครับปึ๊บนี่ดันเข้าไปเล็กน้อย ก็จะเกิดเป็นมิติหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ นะครับ ให้เราทำการสร้างประตูและหน้าต่างแบบนี้รอบตัวบ้านเลยนะรอบตัวบ้านเลยนะครับหันมาฝั่งนี้มีหน้าต่างไหมยังไม่มีหน้าต่างเราก็วาดสี่เหลี่ยมไปนะครับ สัปดาห์นี้บอกแล้วยังไม่มีไม้บรรทัด เพราะฉะนั้นใครสร้างหน้าต่างเบี้ยวหรือไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรครับทำไปก่อนนะนี่หน้าต่างแล้วฝั่งนี้หากเราอยากจะรู้สึกอยากจะสร้างหน้าต่างเป็นทรงอื่นที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมก็สามารถทำได้นะครับ เช่นสร้างบ้านหน้าต่างแนวคาเฟ่ เราก็เปลี่ยนจากสี่เหลี่ยมเป็นวงกลม นี่เราก็ทำการลากวงกลมไปที่ผนังบ้านฝั่งนี้ครับนะแล้วก็ เจาะดันลงไปให้กลายเป็นหน้าต่าง แต่ถ้าอยากจะทำให้หน้าต่างดูมีมิตินะครับก็อาจจะจำลองเหมือนระแนงไม้ก็ได้นะครับนะจำลองเหมือนระแนงไม้ก็ได้นี่เลยใช้ดินสอครับวาดเครื่องหมายบวกนะหรือวาดสี่เหลี่ยมผ่ากลางหน้าต่างวงกลมของเราไปเลย วาดไปทีละเส้นนะครับปึ๊บปั๊บนี่แนวตั้งเสร็จละต่อไปก็แนวนอนครับ วาดขวางนะ อันนี้สังเกตว่าครูอาจจะวาดเบี้ยวนะครับเพราะครูวาดแบบตามจินตนาการไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดนะครับเนี่ยพอเราวาดเป็น4ช่องเราก็ใช้ push and pull ค่อยๆดันไปทีละช่องครับดันเข้าดันเข้าไปแล้วก็ดันเข้าไป มันก็จะเกิดเป็นมิติหน้าต่างแบบนี้นะครับประตูถ้ารู้สึกโล่งนะครับเราก็สามารถทำลูกบิดได้ครับใช้วงกลมวาดเลยนะแล้วก็ดึงออกมาก็จะเหมือนเป็นลูกบิดประตูแบบนี้ตัวบ้านของเรานะครับเราสามารถที่จะตกแต่งนอกบ้านได้ด้วยนะยกตัวอย่างเช่นอยากจะให้มีสนามหญ้าหน้าบ้านเราก็ไปเลือกที่สี่เหลี่ยมครับแล้วก็ทำการวาดพื้นที่นะเพื่อแบ่งโซนเป็นสนามหญ้าหน้าบ้านไปเลยนะโซนโรงจอดรถนะครับเราก็วาดไปโรงจอดรถนี่วาดไป2โซนนะครับอยากจะให้หน้าบ้านมี แผ่นกระเบื้องสำหรับเอาไว้เดินบนหญ้านะครับเราก็ใช้สี่เหลี่ยมธรรมดานี่แหละวาดไปได้เลยครับนี่เป็นชิ้นๆนะจำลองเหมือนแผ่นกระเบื้องเวลาเดินเนี่ยจะได้ไม่เหยียบต้นหญ้าเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับเป็นการสร้างมิติให้ตัวบ้าน นี่ดึงเข้าไปนะครับนะจากนั้นเราก็อาจจะใช้วิธีการเอาเครื่องมือ push and pull เนี่ยแหละ นะเอาเครื่องมือ push and pull เนี่ยแหละดึงกระเบื้องขึ้นทีละแผ่นครับนี่ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นไป แล้วก็ดึงขึ้นไปนะชิ้นงานที่มันดูมีมิตินะครับดูมีรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวมันจะสวยไปโดยอัตโนมัติเองนะครับนี่มีทางเดินหน้าบ้านแล้วนะใครอยากจะสร้างสระว่ายน้ำก็วาดสี่เหลี่ยมไปแล้วก็ดันขึ้นนะครับนะอยากจะมีสระว่ายน้ำก็ทำการใช้เครื่องมือ offset ครับเหมือนตอนที่ทำปากแก้วเนี่ยนะใช้ offset ไปคลิกที่ด้านบนของสี่เหลี่ยมนี้ คลิกค้างนะครับเพื่อสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาอีกหนึ่งชั้น แล้วเราก็ใช้ push and pull ครับ ดันลงไป ปึ๊บนี่ก็จะมีลักษณะเหมือนอ่างบัวหรือสระว่ายน้ำสำหรับให้เด็กๆเล่นกันละ พื้นที่บ้านของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะอยากจะใส่อะไรไปเพิ่มก็สามารถที่จะใส่ได้นะสมมุติว่า feeling ของเราอยากจะมีโต๊ะม้าหินอ่อนเราก็ทำการสร้างนี่โต๊ะนั่งเล่นไปครับด้วยหลักการเดียวกับตอนทำแก้ว YETI เลยดึงตัวโต๊ะขึ้นมาก่อนนะอันนี้ดูเหมือนไม่ใช่โต๊ะดูเหมือนที่นั่งนะครับเพราะโต๊ะมันต้องกว้างเราก็ใช้ step เดียวกับตอนทำแก้ว YETI ครับนี่ไปเลือกที่ tool เลือกที่สเกล แล้วก็เอาเมาส์มาคลิกที่ด้านบนของวงกลมชิ้นนี้ปุ๊บ จากนั้นก็ขยายโดยการกด Ctrl ค้างไว้เหมือนเดิมครับแวบนี่ เพียงเท่านี้เราก็ได้โต๊ะนั่งแบบง่ายๆละนะส่วนรูปทรงเราก็แค่เอาเมาส์ไปทำให้เกิดเป็นทรงกลมขึ้นมานะครับประมาณสัก3ชิ้นก็ได้นะทำเป็นเก้าอี้ม้านั่ง3ตัว ขึ้นมาแบบนี้ นี่ก็จะเกิดเป็นโต๊ะนั่งหน้าบ้านง่ายๆแล้วนะครับตัวบ้านนะครับให้เราทำการลงสีด้วยนะเพื่อความสมจริงวิธีการลงสีนะครับให้เราทำการคลิกที่ถังสี จากนั้นบริเวณด้านขวาจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Color นี่ใน Color นี่มันก็จะรวมทุกสีเลยครับเราสามารถที่จะเลือกสีอะไรก็ได้มาใส่นะอย่างเช่นกระจกใช่ไหมเราก็เลือกสีโทนสีแบบเนี่ยเหมือนกระจกหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลือกสีฟ้าสีน้ำเงินนะแล้วก็คลิกเทไป นี่นะครับคลิกเทไปนะน้ำเราอยากจะทำให้มันดูเหมือนสระว่ายน้ำก็เทน้ำลงไปแบบนี้นะครับหลังคาอาจจะใช้เป็นโทนสีเข้มๆหน่อยนะครับประตูบ้านนะครับก็อาจจะเข้มขึ้นนิดนึง นะเพื่อให้ดูเหมือนไม้นะครับดูมิติเหมือนไม้อะไรประมาณนี้ รู้สึกสีจะเข้มเกินไปหน่อย ส่วนสนามหญ้าอะไรอย่างนี้ก็อาจจะใช้โทนสีเขียวๆเทไปนะเพื่อให้เกิดเป็นมิติเหมือนตัวสนามหญ้าแบบนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยโรงจอดรถนะเราก็สามารถที่จะเติมสีนะครับเพื่อเพิ่มรายละเอียดให้กับตัวชิ้นงานของเราได้นะเพราะบางทีเนี่ยชิ้นงานโล่งๆมันดูไม่ค่อยมีมิตินะครับเราใส่สีเนี่ยจะมีส่วนช่วยให้ตัวชิ้นงานดูมีมิติได้มากยิ่งขึ้นเลยนะเพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถที่จะทดลองลงสีเองได้ นี่ลงสีได้เลยนะครับนะส่วนกระเบื้องตรงนี้ก็อาจจะลงเป็นโทนสีเทาไปนะเหมือนกระเบื้องอิฐบล็อก นี่เทไปเลยครับ เพียงเท่านี้ตัวบ้านก็จะดูมีมิติขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยผ่านจากการใช้เครื่องมือพื้นฐานนะครับ Push and Pull วงกลมสี่เหลี่ยมนะประมาณนี้นะครับสำหรับการสร้างแก้วน้ำหนึ่งใบและการสร้างที่อยู่อาศัยนั่นก็คือบ้านหนึ่งหลังนะครับวิธีการเซฟนะในส่วนของงานชิ้นนี้ก็เช่นเดิมครับ Export เป็น2มิตินะก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ Export เลือก 2D จากนั้นก็สเต็ปเดิมครับตั้งชื่อ แล้วก็ทำการกดปุ่ม Export นะครับเป็นอันเสร็จสิ้นการสร้างไฟล์รูปภาพนะครับนะไฟล์3มิติของตัวแก้วและก็ตัวบ้านในใบงานนี้นะครับ